ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมค่ะหลังจากที่ตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยออกไปแล้ว เลขที่ออกนะคะท่านผู้ชมค่ะ รางวัลที่หนึ่ง สองหกหก สองสองเจ็ด เลขล่างแปดห้า เลขหน้าสามตัว ครั้งที่หนึ่ง สี่หนึ่งสามครั้งที่สองสองห้าสี่ เลขท้ายสี่เจ็ดสี่ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเจ็ดหกศูนย์ นี่ค่ะ ไปมือน้ำกันค่ะว่าสำนักใดเขาเนี่ยเนาะค่ะเนาะ มือน้ำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์หลุดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดงวดวันที่สิบหกเมษา หลุด มันจะหลุดปีละครั้งค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดกะว่าอยู่มันสิหลุดตอนใด มันจะหลุดปีละเทือ ปีหนึ่งถ้าหลุดครั้งหนึ่งครั้งต่อไปก็คือเข้าต่อนะคะ หลุดนะคะหลุดเท่ากับว่าหลุดเนาะค่ะนะท่านผู้ชมเนาะ หลุด ตัวเลขแนวทางของผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีเข้าที่สอง สอง สองหนึ่งไปออกออมสิน นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สองหนึ่งไปออกออมสินแอดละเน้นเน้นสองหนึ่ง ปรากฏว่าไปออกออมสินเนาะค่ะเนาะเอาบ่เป็นหยัง ต่อไป เลขปลดหนี้ ปลดหนี้สองหนึ่งก็ไปออกออมสิน นี่ค่ะ สองหนึ่งออกออมสินนะคะ ออมสินเลขล่างออกสองหนึ่งตรงๆเลย ต่อไป ตัวเลขแนวทางของพ่อพรม พ่อพรมไหมา มึงดูท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรม หนึ่งสอง ห้าแปดเก้า แปดห้า แปดห้ามาตรงๆเลยเลขมาครบบุญล่างเรา นี่ ส่วนเลขบน เลขบนเราให้สองเก่าเม็ดเดียว เลขออกสองเจ็ด อืม เลขออกสองสองเจ็ด แล้วว่าหลักร้อยขี่ถ้าบ่หลักเขียนว่าขี่ก็คือคู่ นี่ มาคู่ ส่วนล่างแปดเม็ดเดียว ผัดเป็นแปดห้า พอผมเล่งมาแปดหนึ่งออกแปดห้า เอาว่าเป็นหยังกับท่านผู้ชมค่ะ ว่าเป็นหยังเนาะค่ะเนาะไปต่อเฮา นัก นักสู้ต้องไปต่อ ของอาจารย์วีระอาจารย์วีระเขาทั้งบนทั้งล่าง อาจารย์วีระบอกว่าบน ห้าเก้าสองสามแล้วเน้นที่สองเลย ตัวเลขจับคู่มีสามสอง ห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเน้นที่หกสองกับเจ็ดสอง ปรากฏว่าออกสองสองเจ็ด อืมเลขติดเราก็มาหมดเลย หนึ่งสองสามมาสอง อ๋อ ดับจริง อาจารย์วิลาบอกว่าดับสี่แน่นอนเห็นบ่สี่บ่มาเลยโอ้เลขดับแล้วแน่นอนอีหลี หลักร้อยสองสามสี่ห้าหก หลักร้อยมาจริงสอง เดี๋ยวแอดจะตามอาจารย์วิระให้อย่างเร่งด่วนเนาะค่ะเนาะ ส่วนล่าง ล่างเลขติด ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้ามาแปด วิ่งลูดที่แปดกับเก้าเน้นที่แปดมากๆเราบอกเลยเน้นที่แปดมากๆเอ่อจับคู่ให้มีแปดหนึ่งแปดสามแปดหกแปดสองแปดห้า ตัวเพิ่นเน้นคือแปดสองกับแปดสามมันมาออกแปดห้า เอาก็ถือว่าเขาคือเก่าเพราะว่าตัวเลขแนวทางมีอยู่เนาะค่ะเนาะ ส่วนเก้าไม่มานะคะ ล่างก็ดับสี่ก็ไม่มาเลย สรุปแล้วงวดนี้ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์วีระเข้าบนเข้าล่างนะคะท่านผู้ชมขา ตัวเลขแนวทางของอาจารย์วีระเข้าบนเข้าล่าง ต้องตามนะคะเข้าบนล่าง อาจารย์วีระเข้าบนล่าง งวดนี้อาจารย์วีระเข้าบนล่างนะคะ อาจารย์วีระเข้าบนล่าง ไปตามอาจารย์วีระ ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย อาจารย์วีระเข้าบนล่าง เสียดายเนาะค่ะเนาะ เราเอาสามเอาสี่เอาหกใส่ ถ้าเราเอาสองใส่สองเจ็ดสองออกสองสองเจ็ด เอางวดสีมานี่ตามน้ำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนของเจ๊นางนะคะเจ๊นางชุดสองตัว มันไปออกออมสินค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ออกออมสิน ออกออมสินเลขล่าง ไม่มาอันนี้ไม่มานะคะ หลักร้อยแอดก็จะใส่ถือไปได้สองสองหนึ่งออกสองสองเจ็ด อันนี้หลุด หลุดหลักร้อยหลุด ชุดสามตัว ที่คู่หลุดนะคะ ต่อไปตัวเลขแนวทางของเซียนชนะเซียนชนะบอกว่าบนอย่างเดียวสัน ปรากฏว่ามาล่าง ห้ามาล่างนี่ค่ะ ให้ห้าแปดออกแปดห้าล่าง ให้ห้าแปดออกแปดห้าล่าง ลุงหมานนะคะตัวเลขแนวทางของลุงหมาน สี่กับห้าเน้นที่ห้า มาจริง มาแปดห้านะคะ ให้ห้าแปดออกแปดห้า ก็ถือว่าเข้านะคะ ถือว่าเข้า ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคาม อาจารย์สารคามบอกว่าวิ่งรูดที่ห้ากับหก แล้วเน้นห้า เอ่อ โตเน้นบ่เข่าเข่าโตบ่เน้นคือห้าแปดแปดห้าเนาะค่ะเนาะ สองสองเจ็ด กับแปดห้า สองสองเจ็ดกับแปดห้า เสียงเงืด เสียงเงืดว่าสามกับสอง สองมาแต่จับคู่ไม่เข้านะคะ สองมาจริงนะคะท่านผู้ชมค่ะสองมาจริง คนพารวยคนพารวยหลุด สองสองเจ็ด กับแปดห้า ของเอ่อ อาจารย์ รวยพันล้าน ให้เจ็ดสองสาม เราสื่อพันคูณพัน เลขออก สองสองเจ็ด โอ้เสียดายค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของเจนางจุดถูกขอ ขอ เฒ่าแม่ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวใส่มือภาษีว่า โอ้เจนางยังมาบอกหลายภาษีว่านี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะมึงดู ซื้อแต่เลขสามตัว ปรากฏว่ามันออกสองสองเจ็ดมันบ่ได้ออกสี่สองเจ็ดโอ้ยเสียดายเป็นอย่างยิ่ง มันสิพ้ออีกจักเทื่อบ่น้อแบบนี้ เอา ตัวเลขแนวทางก็มีตามนี้เดี๋ยวแอดจะโทรหา อาจารย์วีระ อย่างเร่งด่วนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์วีระเข้าบนเข้าล่าง ตัวเลขของอาจารย์วีระเข้าบนเข้าล่าง เราต้องตามนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์วีระเข้าบนเข้าล่างเอา แอดจะเฝ้าติดตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์วีระอย่างเร่งด่วนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ เราก็บอกได้ว่ามั่นใจ อาจารย์มั่นใจมากว่าจะเข้าทั้งบนทั้งล่างกระเมียนความเล่าอีหลีแล้วสิได้หลายอยู่ดอกคือ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ